สวัสดีครับ LiquiMoly รังสิตครับ วันนี้มี Mazda สองนะเอาลูกค้าประจำนะครับ เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ เราทำการฟลัชชิ่งเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ใหม่ๆนะฮะก็ตามสเปคก็ระบุมาให้ใช้เบอร์ ศูนย์ยี่สิบ นะครับก็
สำหรับรถ
Liqui Moly ตัวนี้ก็มี
Mazda สองนะฮะหรือว่าพวก Eco Car แนะนำเป็นศูนย์
เบอร์ศูนย์ ยี่สิบ ไว้รองรับเครื่องยนต์ใหม่ๆนะครับ
ดับเบิลยูยี่สิบนะครับ
ทำการรีเซ็ตไฟ service นะครับ ตอนนี้เป็นถ่ายที่ระยะ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม กิโลนะ เจอกันรอบหน้าก็อีกหมื่นโลนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ Liqui Moly รังสิตนะครับ